เท่าไรยังเฝ้าคอยเธอไม่ต้องเป็นห่วงคนดีเดือนนี้ฉันไม่ได้เมา
คือว่าบ่ทันโอ้ยอย่าเฝ้าบวกอย่าเฝ้าบวก ฟาร์มก่อน
บ่อย วันที่ดาวยังพลางพราว
บ่ทันได้หยังอยู่เมื่อกี้
โอ้ยบ่ทันได้จั่งปืนก็ได้แล้วแหม
ประกายวันที่ความฝันของเรานั้นต้องมาลาย
ได้เออได้นี่ไงเว้ย
เขาก็
ครั้งหนึ่งมัน
ไม่ได้ยิง
เล่นแค่ปืนตั่ว
เคยมีความหมายแล้วทุกอย่างมันก็พังทลายคิดถึงวันที่มีเธอ
แค่มีปืนมันก็ได้แล้วตั่วของ ฟาร์มเอานำคนมันจั่งได้เร็ว
ก็ you are all I need girl เหมือนว่ามันจะดีนะที่เคยเรียกเธอว่าที่รัก
<laughs> เราไปแล่นหาฟาร์มมันยากได้เดะ <laughs> เรายิงมันได้นี่เราส่ำสิเอาโลด
ได้เพียงเสียใจเปิ้นหูตึงเวียงเจียงใหม่ว่า
ฟูโลดของนี่
เนี่ยทีนี้มันโยนมาหากูนี่
อายบ่เคย เปลี่ยนไป
ห้า
โอ้สองเพชรว่ะ
ตัว
ขอลองช่วยส่ง
ใจ
นี่แหมในนี่นะมัน
โยนเบิดมาโยนหน้ามา
เสียงไปเปิ้นหูตึงเวียงเจียงใหม่วันนี้นั้น
มันเอาแล้วมันก็ยืนโจโลอยู่เนาะ มันก็บ่หลีกให้ทางให้เพื่อนเอาแหน่เว้ย
เสียงใคร ที่เรามองตากันในวันนั้นทุกความ
หึ เปิดใส่ต่อหน้า
โอ้
ผูกพัน
โอ้
ยิงกู
ยังจำได้ดีแต่ไม่ได้แปลว่าความใน
สิบเหรียญ
หากูเลย
ใจ เรายังตรงกันในวันนี้ไม่ได้หลอกลวงอย่างน้อยก็คงจะจริงครึ่งหนึ่งที่ฉันรักเธออย่างน้อยก็จริงครึ่งหนึ่ง
โอ้สองสองเหรียญโอ้สองเพชรว่ะ
ถึงเราจะเคยรักกันเท่าไรแต่ไม่ใช่วันนี้ฉันขอ
โอ้ บางหนึ่งนี่เข้าหัวอย่างดีเลยบางหนึ่งนี่
เข้าหัวอย่างดีนะกู
แค่เพียงให้เธอได้เจอ
เมื่อกี้ยิงมัน
กับสิ่งที่
มันมาสูบกันติบางหนึ่งนี่ ข้อยบ่มียาปั๊ม เลยมันสูบกันอยู่เนาะ ก็ว่าสิยิงมันตายทั้งคู่มันบ่ตายติบัดนี้ มันหันมาใส่ข้อยบ่ได้ข้อยตายก่อนมัน ลงใส่อันนี้ นั่นแหละ โหดเป็นโหดเดะนี่
หืม
ลงหม้องคนหลายหลายมันจั่งสิเล่นเก่งเขาว่าซี้ตั่ว
<laughs>
โอ้ แม่นเลย ลงหม้องหลายหลายจั่งสิได้ตายเร็วเร็วเรา
มันมีนากูหลอก
เออ มันหนาว
หืม มันหนาว
เนาะ
เที่ยง
เออ โอ้ มันอันนี้เนาะ มันเชื่อมเนาะ มันร้อนเนาะ
อืม
ถ้าเราลงหม้องน้อยน้อยเรายากตายเดะ เราต้องลงหม้องคนหลายหลาย เห็นบ่มีแต่คนโหดโหดลง อู้ มาหลายแท้วะ หลายโพดเว้ย บ่ไหววะ
มันผ่าน
สิบ่ผ่านวะ
โอ้มีสอง บอก
สี่
สี่
สี่เลยเด้อบาดนี้
ถึงเราจะเคยรักกันเท่าไร
เอา
แต่ไม่ใช่วันนี
ยิงมั้นยิงมันยิงมัน
ฉันขอแค่เพียงให้เธอได้เจอ กับสิ่งที่ดี
อืม
น็อกบ่
น็อกน็อกตัว ลงไปลงไป
มันลงบ่ได้ มันติดมัน ยิงมันให้ตายติล่ะ อู้ ข้อยตก ซ้ำมันให้นะ <laughs> ซ้ำมัน ตายแล้วบ่
ยัง
ยากตายแท้ ฟ้าวเอาของมัน มันมีของอยู่บ่
ยัง
โอ้มันตันมันนี่ดอกซะบ่เอาอันนี้บ่ได้นี่ปืนลูกซองนี่ลูกซองควงเจ้าได้เปิดตาลาบ่เอาเอาเบิดแล้วบ่ตาลานั้นได้ก้อนเดียวนะบ่
เออ เอาแล้ว ได้ได้ก็อันเดียวเนี่ย หมดนี่แหละ
บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวฟาร์มเอาใหม่
อืม
เห็นบ่ฟาร์มในคนนั่นง่ายบ่บ่ต้องไปแล่นหายากได้ก็ได้หยัง
ง่ายอยู่แต่ยิงคนใดง่ายง่ายอยู่แต่ยิงได้
ได้ยิงมันได้เนาะอุ้ยเข้ามาปีนรักแค่ไหนมันเรียกว่าจีบเธอที่ฮัก
มันมาอยู่ มันอยู่ไสนี่
อยู่ข้างล่าง
คือเป็นหลังมันได้วะบ่เห็น
คือจังว่ามันลงสี่โตไปใส่ไปแล้ว
มันตามเลย
เห็นมันบ่
ไอ้ไอ้บอกก็บ่มีไอ้วอก็ไม่มีเลย
เขามีปืนนะดินี่ เอส วี ดี นี่
มีกระเป๋าอยู่นี่กระเป๋าสองกระเป๋าสองเอาอยู่
เอาอยู่
ดีนะมันคนอยู่นี่คนอยู่เนี่ย
โอ้เข้ามาข่างแท้กัน
อยู่อยู่อยู่
โอ้ ไอ้หน้าข้างขนาดไหนเนี่ยเฮ้ไอ้หน้ามันอยู่เซ
เดี๋ยวนะอยู่ใช่เลยมันอยู่ในฟาร์มในในบ้านเอากระเป๋าทำกระเป๋า
มันมาแล้วอุ้ยโอ้ไอ้หน้าโหดเว้ยบ้าได้เรื่องได้เรื่องแนวนี้เก็บของมันบัดนี้
มึงเก็บซะหน่อยยิงง่ายคือเป็นทาง
อุ้ยมันมาแล้วเขาน้ำกันไหนหน้าเขาทั้งข่อยพี่
ใช่ใช่ใช่อยู่ใช่
เขามาน้ำข่อยนี่มันอยู่หลังอันนี้นี่
หลังสิ
ข่อยเห็นมันแลนอยู่นี่ไหม
เอ๊ะ
มันขึ้นไปเทิงบ้านแล้ว
บ่
เออ
ใช่เหรอ
โอ้ยข่อยแลนบ่ไปว่าโทรศัพท์ข่อยมันค้างอยู่เทิงบ้านนี่
มันบ้า
ไปขึ้นไปยิงมันไป
มันก็
มันมีตัวเดียวหนึ่งไหมจะเต้นย่างขึ้นไปบ่
เออ
แลนไปใส่แล้วแหลงแกนบ่
บ่เห็น
อยู่ไอ้หน้าอยู่นี่อุ้ยสู้มันสิตายแล้วโบะเดียวโอ้ยหน้าโหดขนาด
มึงไปใส่อีกบัดนี้
ข่อยแตกแล้วมันทำมันทำ
บ่
พวกฮานี่ยิงได้ทำอย่างเดียวเออสู้ต่อไปแรงบวกยี่ดอกสองคิวแล้ว
โอ้ มึงเลยแดงบัว
<laughs> มันซ้ำเลยแม่บางหนึ่งนี่ มันก็ค้างในโทรศัพท์ข้อย โอนแต่อยากให้ฮอนด้าเธอหรือไอโฟน
กูจับปืนลูกสองติดว่ะ
อีโบนเด้บอกหน่อยๆหน่อยไหม
เออ
<laughs> ยิงมันตายเฉย <laughs>
กูว่าแล้วมันยิงมันบ่ตาย
นี่ลูกซองตัวน้ำเจ้านี่มันแห้งนะมันยิงได้ไกลกว่าลูกซองดำแล้วเขาก็ดินแต่ตัวนี้แหละส่วนหลายโอเคไหนเทือเดียว
กูว่ากูบ่รอดนี่แล้ว
เออมันมันคนมันเข้าไปในวงบ่ได้ละแถวมันมีสี่คนเป็นบอที่แรกนี่มันก็ยิงกันตายแล้วยิงได้ก็สามคนนี่ดิสี่คนนี่ดิแม่นตัว
กูมีสองอีก
เล่มองอัพคอนะ I do what to do and see เธอคุณน่ะนอนอัพอีกโอ้ยเนาะโซฟิวโซฟิวไปใช่บัดนี้
สารพัด ลูกสารพัด
ดอกแน่ดอกแน่เดี๋ยวลูกนี้
บ่ฟิวแม่งมันก็อีกสารพัดว่า
ได้มึงหนึ่งอีกละ
ได้ลูกสารพัดลูกสารพัด
โซฟิวโซฟิว
เห็นนำบ่แล้วโทรศัพท์แตกหาเขาส่งโทรศัพท์บ่มาให้ฟิวแม่งอีหลีมาปี
Legendary
ปกติเรื่องโทรศัพท์นี่มันส่งเร็วๆเลยพวกนี้
เออช่วงนี้บ่ช่วงมันแตกแล้วก็สั่งสั่งมื้อแรกมื้อต่อมามาส่งเลยเนาะ
เจ้าก็เซาขายแล้วบ่จักแต่ว่าเขาเซาขายแต่มันหานมันบ่ทันปิดบ่หรือว่าแนวใด
บ่บ่บ่รู้ว่ามันอยู่ร้านใดไงมีร้านหนึ่งที่ไปสั่ง
โอ้ยถ้าว่ามันอยู่ต่างประเทศนั่นขี้ร้ายเป็นเดือนกว่าพู้นจั่งสิได้นะของเรามันก็เขียนใช้เวลาส่ำกันแหละแบบสุดท้ายพู้นเดือนกว่าพู้นเอ้ยนี่เด้หูฟังที่อยู่นำโตนั่นล่ะจากมาจากประเทศจีนว่าซะ
ไอ้หน้าเดอะแบกเด้นี่
แต่ราคามันถูกแต่มันอันนี้ไอ้หน้าแบกไอ้หน้าสู้มันได้แต่มันบ่ให้ทุบมันซ้ำอย่างเดียวมันหิวคิวแรงกว่านะสายฟรีสายฟรีเหลือสิบสามคนแล้วไอ้หน้า
อืมเหลืออีกสิบเอ็ดคนเดียวเอ้ยสิบสองคน
เด้มันเขียนอยู่ว่าสิบสามคนไหม
อ๋อ
รอนำคนหนึ่งไป
แล้วก็ไล่นำตัวเนาะ
หน้าสองคน
ไอ้หน้าก็คนตัวละ <laughs> ไล่นำตัว ไอ้หน้าจำเนี่ย <laughs> จำด้วยเนี่ย
มันของได้เลยมันอยู่เฉยๆ
อีโบะปืนอีโบะ
อยู่ไป อืม
โบะโบะยิงยังไง
มันตั้งไอ้วอดกับกันกูอยู่เรื่องเมื่อกี้นี่
นี่มันหาไอ้วอมาแต่ใส่เร็วขนาดนั้น
แจ็คแลนแปลนแลนไปมีทาง
มันฟาร์มเร็วเนาะ
มันเป็นไปเสีย
อืม
Timberland Screaming เอ็กโซ แฟนคุณกำลังพยายามจะเป็นใคร You can be me ไม่ว่าจะพยายามสักเท่าไร but that's alright oh พวกมึงมัน rapper Android broke boys โอ
มันระเบิด
ที มีเต็มกระเป๋าไม่ต้องกลัวมีไม่ครบ
โอ้ สิบเอ็ดคนมันเหลือสิบเอ็ดคน โอ้
เธอขอไปเคลียร์กับเขาแล้วให้ผมนั่งรออยู่ในรถโอ้โอ้โอ้
เป็นเก้าศูนย์
คนเดียว มันเป็นเรื่องระหว่างเธอกับเขาฉันไม่
เป็นระหว่าง เธอกับเขาฉันไม่
ขึ้น
เกี่ยว
เกี่ยว
ตั้ง
บอกว่าน่ารักคือมาเป็นแต่น่าฮักงามจนเกือบไม่กล้าทัก
เลย
Girl let's get in my truck ไปนั่งรถเล่นกันไหม แค่อยากจะขอรบกวนเวลาอยากจะบอกว่าน่ารักคือมาเป็นแต่น่าฮักงามจนเกือบไม่กล้าทัก
มันขึ้นไปตาเอเลย
Girl let's get in my truck ไปนั่งรถ
หาสิบคนเลยนะ
เล่นกันไหม
มันจะคนได้
แค่อยากจะขอรบกวนเวลาแค่
ที่ยังชนะด้วย
อีก
ไม่
หาสิบคนเลยมา
เมียงเมืองเดือด
นาน
อือ
เออ
ฉันแค่อยากจะบอกเธอ
นั่นหลังหลังหลัง
โอ้หลังหลัง
เออ
นั่นอยู่หมองรถขาวนะ
โอ้ข้างหลังอีกหลายหลายหลาย
ซับข้างหน้าก่อนเออเออน้ำมันปีนมาทางนี้อีก
ตั้งไอ้ว่าเลย
ตายยัง
อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้มันดินอันนั้นมันดินซะไหนซับซับซับข้างหน้า เออโอ้ยเจอสามนัด
กลาง
โอ้มันดินอันนั้นวะ
โอ้
ดิน เอ ดับเบิลยู วะ
ยอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างเทิงมันก็มีเมื่อกี้นี่
น้องกองห้าห้า
ทางทางเทิงก็มี ทางเทิงก็มี เห็นบ่ อืม โอ้พวกมันตัวแฟนมันตัวเนาะ นั่นโอ้บักห่ามึงเอ้ย
เป็นหยัง
แฟนมันตัวมีอีกคนนึงก็ชื่อคือกัน
เจ๋
เฮ้ยเฮ้ย อืม เห็นบ่ คนนำกันนี่นำกันนี่สองคนนี่คือกันนี่มานำกันนี่อืม
มานำกันอยู่แต่ว่าชื่อมันคนละอันนี้มันสุ่มมาหากันมา
บ่บ่ได้ซูม
มันก็หูจักกันนะ
อืมเออ
โอ้ไอ้ว่าสายเติมพอง
อืม
โอ้โอ้โอ้ยิงเร็วอยู่หยิงบ่ถืออือ
โอ้ยหัว
รับมารับอย่างนี้
หามึงเอ้ย สอง สองนี่พร้อม อันนี้กับอัน
สายเติม
สไนสไนกับอัน
เติมเป็นเติมผู้หญิงเติม
อืม
โอ้คน
ไม่สองบอก
คนเบิ่งเออสไนสองบ่ออก
เพิ่นบาเลย
บาเล
บาเลตกับสไนไหม
บาเลกับสไน ห้าคน ไอ้นั่นตายแล้วบ่
ที่หนึ่งอะนะนี่
โอ้ยมันมันก็เว้าบ่ได้ดอกมันสุดท้ายเนาะมันหาระยะไกลๆเนาะ
มันมันถ้ามันไวมันก็รู้แล้วยิง เมื่อกี้เอ้ยเมื่อกี้ยิงอันนี้ก่อนเนาะ อันนี้ยิงหัวกูเลย
มันหลายโตมันหลายโต
ตั้งไอ้วอก็ตายคือเก่าเนี่ยยิงก็ตายคือเก่า
ปังปัง อืม
อันนี้จิกตั้งไอ้วอยิงยิงขาดแม่ง โอ้โหยิงไอ้วอตายเลย ขอ
มันแรงได้วะพวกนี้มันบ่โซ่แรงวะโอ้เลเวลห้าสิบห้าเลยนี่ ห้าสิบห้าคือกัน
อืม เจออยู่
ปัง อื้อ
อู้
เอาแล้ว แรงโกโอ้ในคอม เบิ่งก็ฮู้เลย
อีสไนโคตรโหดตัวอีสไนตัวนี้
เออก็อีสไนนี่ล่ะมันลิ้นในคอมจึงซับเร็วกว่านี้
นี่ไอ้นี่เห็นบ่
ตัวใต้ดาวนะกูยิงบ่มียิงอ่ะ
อืมบึ้งนู่น
มันก็ชุบ
โดน
ไม่หัวคือกันเท
โอ้
โดนโดนโดน
เออตั้งไอ้บ่ปิดอันนี้ไว้เอาเอา เอา
ไม่ลิน
มึงเจอเด้อมึงเจอเด้อเบิ่งเด้อ
โอ้ไอ้วอโคตรหลายมันเอามาแต่ไสวะ
อืมก็ปืนน่ะดิปืนไอ้วอน่ะ
บ่แม่น
โอ้ยมันก็สู้กันแล้ว
มันมีสัตว์เลี้ยงอันนั้นเพิ่มไอ้วอได้นี่
เออเออ
แม่นบ่วะ แต่คือบ่เห็นสัตว์มัน โอ้ย
อืมหัวคือกัน
อื้อ
อันนี้มันหลอกเด้สองคนมันหลอกนะ
วายบ่แม่น
สองไอ้คน
V S S V S S บ่แม่นบ่
อีกคนหนึ่ง
เออ S V D
อืมหัวคือกัน <laughs> นัดเดียว
เราร่อง
T O โอม
อืม แต่เฮาได้บาดนี้
โอ้ขึ้น พู้นน่ะโอ้บ่ขึ้น
โอ้บวกสี่สิบพู้นแล้วโอ้บวกสี่เจ็ดพู้น <laughs> กูคืน
มีแค่เพียงความเศร้าเมื่อหลับตานอน
โดน โดนเขาเขา ขึ้นไปขึ้นไปเจอภูเขาเลย
มีเพียงความอาวรณ์ในทุกที
บนหลังคา